ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ open mic คนที่2นะครับน้องโปรแกรม
สวัสดีครับผม ผมเป็นคนไม่ดื่มเบียร์ดื่มเหล้าเหมือนกับแอลเลยฮะ สิ่งที่ผมเมาอย่างเดียวก็คือเมารักครับผม ผมเคยชอบคนคนหนึ่งเว้ยแล้วผมเลิกชอบเขา เพราะเขายุ่งเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ ปกติเขาจะเป็นคนที่เงียบมาก ไม่ถามอะไรเลยแต่ผมเคยเห็นเขาเมาครั้งหนึ่ง เขากลายเป็นคนพูดมาก ไปเฉยๆเลยแล้วถามไม่หยุดด้วย คำถามเป็นคำถามที่แปลกเช่นผมไปที่ข้าวสารนะเขากำลังเมาจากคนไม่ค่อยพูดเขาเห็นตึกร้างตึกหนึ่งเขาบอกกับผมว่า ตึกร้างนั้นนี่ใครเป็นเจ้าของอ่ะ ผมก็บอกว่าไม่รู้ครับ โง่นะ ผมก็บอก ขอโทษแล้วกันมันเดินไปที่เซเว่นไป แล้วมันก็บอกว่าเซเว่นเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงผมก็บอกว่าไม่รู้ครับเขาบอกกือหัวมากเลยทำไมไม่รู้เนี่ย เดินไปครั้งที่สามมันไปเจอหมาเว้ยที่หางขาดผมไม่บอกไปเลยว่าผมเป็นคนตัดหางมันเองอะ แล้วผมก็แดกมันเข้าไปซะ มันอยู่ๆเว้ยมันเงียบไปเว้ยสักประมาณ3 วิมันก็บอกว่า เจ๋งนะ เอ้าเชี่ยอยู่ๆกูว่าเจ๋งเฉยเลย ต่อไปนี้ครับจริงๆผมเป็นคนไม่ยุ่งเกี่ยวกับเหล้ากับเบียร์ฮะด้วยเหตุผลหนึ่งประการเลยก็คือ ลำพังแค่ผมเองเนี่ย ก็มึนจะตายอยู่แล้วฮะ ผมจะเท้าความตั้งแต่ผมยังเด็กไปเลยกาลครั้งหนึ่งนานไปแล้วฮะ ตอนผมเด็กเนี่ยผมเป็นคนที่อยากเป็นนักบอลระดับโลกมาก ผมจำได้ผมดูกัปตันซึบาสะมา อยากเป็นกองหน้าแต่ตัวอ้วนกว่านี้มากตอนนั้น บอกโค้ชว่าผมขอเป็นกองหน้าครับ ทุกคนเคยรู้สึกว่าอยากเป็นอะไรแล้วมันไม่เหมาะกับตัวเองไหม ผมรู้ก็ต่อเมื่อว่าผมเดินหนึ่งก้าวพุงแม่งผมขยื่นแม่ง4 รอบ พุงผมแม่งขยื่น4 ครั้ง ผมไม่รู้สึกว่าเชี่ยกองหน้าไม่เหมาะกับกูละกูมาอยู่กองหลังดีกว่า พออยู่กองหลังฮะ มึน ทำตัวไม่ถูกเพราะผมดูการ์ตูน การเล่นบอลคือการยิงโกกูอยู่กองหลังกูยิงอะไรวะ ผมไม่รู้ว่าผมจะยิงอะไรดีฮะผมก็เลยแบบว่ามึนเลยทำตัวไม่ถูกในระหว่างที่ทำตัวไม่ถูกนั้นเนี่ยผมได้บอลเว้ยฝั่งตรงข้ามผมเรียกว่าไอ้อ้วนผอม2 คน มึงวิ่งมาหาผม วิ่งมาไอ้ผอมบอกว่ามึงชาร์จไปที่มันเลยเดี๋ยวกูเนี่ยจะเป็นคนดักเองไอ้อ้วนก็บอกได้เดี๋ยวกูจะวิ่งชาร์จไปที่มันทุกคนตะโกนว่าเอาบอลมาให้ได้เอาบอลมาให้ได้ผมทำตัวไม่ถูกผมไม่ตะโกนบอกกับมันไปเลยว่ามึงก็เอาไปสิ ทำตัวไม่ถูกมากหลังจากนั้นผมโดนโค้ชเรียกครับโค้ชเรียกผมเลยบอกว่า ถ้ามึงทำอย่างนี้ คนในทีมเขาจะเกลียดมึงเอานะ เราอะต้องสู้เพื่อให้บอลเราเนี่ยไม่ต้องไปอยู่ฝั่งเขา ผมก็บอกโอเคครับได้ ครึ่งที่สองครับเสียไปประมาณแบบ1 เท่าเลยผมได้บอลอีกรอบหนึ่ง ไอ้อ้วนกับไอ้ผอมคู่เดิมมาอีกแล้ว วิ่งเข้ามา ด้วยบทสนทนาที่เปลี่ยนไปบอกว่ามึงวิ่งเลยไอ้เหี้ยเนี่ยเอาบอลง่ายมากไอ้อ้วนก็บอกได้เดี๋ยวกูจะรอเอาบอลอยู่ตรงนี้ไอ้ผอมมึงวิ่งเข้ามาสับซ้ายสับขวาสับซ้ายสับขวาสับซ้ายสับขวา ผมจำคำโค้ชมาบอกว่ากูต้องสู้เพื่อบอล ไอ้ชื่อกูเอาไงดีวะ ต่อยไอ้ผอมลงไป กองอยู่กับพื้น ผมก็รู้สึกว่า เดี๋ยวคนในนั้นฮือฮากันใหญ่เลยว่าแบบมีคนตะโกนมาจากอัศจรรย์นะเชี่ยมึงนักเลงเหรอ ผมบอกผมไม่ได้นักเลงโค้ชบีบกูมา พอหลังจากนั้นฮะผมเป็นกองหลังไม่ได้อะผมต้องไปเป็นโก ผมเป็นโกผมรุ่งมากผมมีสถิติเซฟบอล จากการโดนยิงด้วยหน้าตัวเองเยอะที่สุด ทุกคนรู้ใช่ไหมฮะว่าใครเป็นคนยิงผมไอ้อ้วนกับไอ้ผอมนั่นแหละ หลังจากนั้นฮะผมรู้สึกว่าผมอยากเล่น ในสิ่งที่ไม่ต้องทำร้ายใคร ผมไปเล่นในสิ่งที่เล็กลงมาอีกนิดนึงครับไปเล่นปิงปอง ผมไปเล่นปิงปองครับ ตอนนั้นนี่ซ้อมเพื่อไปอยากเป็นนักปิงปองระดับโลกอีกอะ มันมีอยู่ที่หนึ่งเป็นที่ที่เขาบอกว่าในยุทธจักรปิงปองเนี่ยถ้าไปแข่งที่นี่นะคุณเนี่ย จะเป็นที่ยอมรับของคนที่นี่ แต่ว่ามันจะไม่อยู่ในการแข่งขันหลักผมก็เลยไป ในระหว่างทางนั้นเนี่ยแฟต1ถึงแฟตที่8เนี่ยเก่ามากเลย มีเด็กแบบทุกคนเคยเห็นเด็กใส่เสื้อบอลไหมแล้วแบบว่าดูน่ากลัวหน่อยอ่ะเข้าไปครับมันเป็นโกดังเรือ เข้าไปใส่นี้ได้ยินทุกคำสบถหมดเลยไอ้เชี่ยเอ้ยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้สัส คือไม่เหมาะกับการตีปิงปองเลยอ่ะผมนึกผมอยู่ในหนังเรื่องท้าชนในเวอร์ชันปิงปอง ตอนนั้นผมก็เอาละกูจะทำไงดีวะมีคนหนึ่งอะเป็นคู่แข่งที่น่าเลื่องลือมากเขาชื่อไอ้เตี้ยน ฉายาเขาชื่อเตี้ยนด้วยเหตุผล บางประการฮะก็คือหน้าเขาเหี้ยมมาก แต่ตัวเขาตัวเท่านี้ เขาเลยชื่อไอ้เตี้ยน ผมจับฉลากครับในระหว่างที่จับฉลากเนี่ย ก็มี เขาเรียกว่ามีเรื่องในตำนานว่าคนอื่นเนี่ยเวลาเขาทากาวปิงปองเนี่ยเขาจะใช้พู่กัน ส่วนไอ้เตี้ยนเนี่ย จะใช้คัตเตอร์ในการเกลี่ยกาวของตัวเอง ผมก็ฟังไปไม่ได้คิดอะไรแล้วดูแบบดูไม่จริงอ่ะ ผมจับฉลากมาผมได้ไอ้เตี้ยน เตี้ยนคือหน้าโหดมากเหลือแต่รอยบากเท่านั้นเองผมเดินไปแข่งกับเตี้ยนครับ เตี้ยนเนี่ยเดินมาเหมือนร่างกายไม่เคยเสียการทรงตัวเลยโหดมากส่วนผมอย่างที่รู้กันนะเดิน1 ก้าวพุงขยับ4 ก้าว ผมไปแข่งกับเตี้ยนครับเซตแรกตีลูกปิงปองด้วยกันเลย ทุกครั้งที่ผมตีไป เขาตบกลับมาตีไปเขาตบกลับมาตีไปเขาตบกลับมาผมแพ้ไป 11-0 ครับผม ผมไม่รู้สึกว่าแม่ง เซตนี้ไม่ได้ว่ะเซตที่2ผมลองใหม่อีกรอบหนึ่งผมตีไปฮะ โดนไป 4-0 ไม่ได้อะทำยังไงดี ปล่อยดีกว่าเล่นยังไงก็แพ้ โดนไป 6-0 ครับโค้ชเรียกอีกทีหนึ่ง โค้ชบอกว่ามึงเล่นแบบปล่อยใช่ไหมเนี่ย ครับผมรู้สึกว่ายังไงก็แพ้โค้ชบอกว่าไม่ว่ามึงจะชนะหรือแพ้ มึงต้องใส่สุดตัวเว้ย ผมไม่รู้สึกว่าโอเคครับ ได้ครับโค้ช ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ไงใส่สุดตัวมันคือการให้เกียรติตัวเองกับผู้ต่อสู้ได้ฮะ ผมก็เลยไปแข่งกับเตี้ยนเอา ครั้งนี้ผมเสิร์ฟผมเสียเสิร์ฟผมเสียแต่ผมคิดว่าการเสิร์ฟไอ้4ครั้งเนี่ย ผมจะเสิร์ฟลูกเดิมเลยแล้วจะเปลี่ยนในครั้งที่5ให้เตี้ยเสียความทรงตัว ผมไปแล้วเสียแต่ครั้งที่5เนี่ย ผมเสิร์ฟใหม่เป็นลูกเสิร์ฟใหม่เลยเตี้ยเสียการทรงตัวจริงๆฮะ ลูกเนี่ยโด่งขึ้นมาเลย ผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องการที่จะชนะผมต้องการหนึ่งลูกจากเตี้ยน ผมเนี่ยทุ่มทั้งกำลังเลยทุกอย่างที่เรียนมา ปุ๊บตบไป ลูกนะฮะอยู่ตรงนี้อย่างนี้ตบไปมันตุ๊ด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  ลูกอยู่ที่เดิมครับแต่ไม้ไปอยู่ที่หัวเตี้ยน ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ย คนในแฟต1ถึงแฟตที่8นะเขากูกันเข้ามาแล้วบอกว่ามึงนักเลงเหรอ ผมบอกกูไม่ได้นักเลงโค้ชบีบกูมา ผมก็เลยรู้สึกว่าแม่งขนาดกูไม่เมาแล้วเนี่ย กูยังทำให้แบบว่า คนได้รับบาดเจ็บขนาดนี้ก็ถ้าเกิดเมาเนี่ยมันจะขนาดไหนครับผม จบไหมครับ
ขอเสียงปรบมือให้โปรแกรมหน่อยครับ โอ้โห อยู่ดีมันก็จบเลยนะ